สวัสดีค่ะ พบกับรายการ WATCHWHAT EP ที่ 57 วันนี้พบกับหนูธัญญาค่ะ
แล้วก็เปลวไฟครับแป๊บนึงนะทำไมต้องขำตอนแนะนำรายการทุกทีเลย
ดูเราเห็นหน้าเปลวแล้วแบบขำขึ้นมา โอเค
เออ
ก็วันนี้นะคะ EP ที่ 57 เราจะมาพูดคุยถึงเรื่อง
The Meg
2
2คือเรายังจำชื่อเต็มไม่เลยว่ามันคือ The Meg อะไรอ่ะเออแต่ก็คือมันเป็นภาค2นั่นแหละเออ
ก็คือเกี่ยวกับฉลามยักษ์
เราไม่ชอบชื่อภาษาไทยเลยอะ
แต่ว่า
Meg 2อภิมหาโคตรหลามร่องนรก
โคตรหลามไง
เออแต่พอมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Meg 2 The Trench อืม
อืม The Trench โอเคก็ใครที่ดูภาคหนึ่งมาแล้วก็จะเห็นได้ว่าฉลามมันตัวใหญ่ขนาดไหน
ใช่แต่ภาคนี้เขาบอกว่าตัวใหญ่กว่าภาคแรก
เออเพราะในเรื่องก็พูดว่าแบบไม่เคยเห็นฉลามที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยเออ
ใช่ ใช่ เออมันก็ดูตัวใหญ่จริง
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเออ
ดูน่ากลัวแต่เลือดไม่เยอะอ่า
อ่าเออไม่ค่อยเห็นแบบชะไอแบบสยองแบบเละๆอะไรไม่เห็นอืม
ใช่ไม่รู้หนังขายเด็กหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เราเดินผ่านโรงอ่ะมันจะมี Kids Cinema
อ่า
มันขายใน Kids Cinema เว้ย
เอาเหรอเออก็อาจจะเป็นไปได้เออเพราะมันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นมันแค่แบบจำแบบมันตกใจอ่ะ
มีจำบ้างแต่ไม่ได้จำเยอะ
เออมันตกใจมันตกใจอืม
ก็คือหนังต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะว่าจริงๆแล้วอ่ะหลายคนอ่ะถ้าเกิดว่าดูแบบดูภาคแรกมาแล้วอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยหนังมันมีความแบบจีนๆหน่อย
อืมเพราะตัวละครมีคนจีนอืม
เออด้วย ใช่แล้วเขาเป็นการร่วมทุน
อืม
กับบริษัทจีน
ไม่น่าล่ะพูดจีนซะเยอะเลย
เออใช่ใช่สังเกตแล้วว่าตัวละครตัวร้ายจะไม่ใช่จีน
อ่า
เอ๊ะไม่สังเกตเหรอเออ ก็แสดงนำโดยแบบเจสันสเตแธม
อ่าฮะ
อืมถามว่าสนุกไหม
มันสนุกมันแบบ มันก็ดูเพลินเรื่อยๆ
เออเออ
เพราะแบบตั้งแต่ต้นเรื่องอะไม่มีจังหวะให้หยุดหายใจ
เออใช่คือหนังมันจะแบบเหมือนกับ feel แบบว่า สตาร์ทรถรอเราประมาณแบบ15นาที20นาทีแรก
เออ
พอหลังจากที่หนังอ่ะมันเริ่มไปสู่ทะเลอ่ะ อันนั้นแหละ
ก็คือไม่จิกตีนตลอดเวลา
ใช่ เออพล็อตมันก็แอคชั่นอ่ะ
เออก็เหมือนเดิมก็คือฆ่าฉลาม
ใช่ยังไงก็ได้คือ feel แบบหนังอย่างเงี้ยคือพระเอกเก่งเสมอพระเอกเก่งตลอด
พระเอกมีแผลหนึ่งแผล
ใช่มีแผลหนึ่งแผลตอนกลางเรื่องแต่ทั้งเรื่องอยู่มาแม่งเหมือนไม่มีแผลเลย
เออ เออแล้วก็ไม่เจ็บเลยนะมีแผล
ไม่เจ็บไม่มีฉากไม่มีฉากทำแผลไม่มีอะไรทั้งนั้น
เออ ใช่ ใช่ไม่มีเวลาไงเพราะทุกอย่างมันก็ดำเนินเรื่องเร็วอยู่นะ
เออ แล้วงงอยู่เลยนะว่าฉากหนึ่งที่แบบว่าเลือดออกจมูกอะสรุปไม่เจ็บอะไรหน่อยเหรอ
เออเพราะมันเป็นนี่แบบที่มันบอกว่าอะไรจมูกคดอะไรของมันอะ
เออ
เออ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอิงจากทฤษฎีของจริงหรือเปล่า
เกี่ยวอะไรวะ เออ
<laughs> เหมือนมารีวิวเอาฮาอันนี้มันไม่มีอะไรอะ
เออใช่
เพราะว่าตัวหนังอะถ้าเกิดว่าใครเห็นหน้าตาของพระเอกคือเจสันสเตแธมเนี่ย ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่า เจสันสเตแธมเนี่ยเป็นคนที่เป็นแบบที่ว่า เป็น signature ของหนังแอคชั่น ใช้คำนี้ดีกว่าตายยากต้องเก่งเสมออะไรเงี้ยแต่เขาเคยแสดงหนังที่มันฮาๆเยอะนะ
ตายยาก เออ อืมอืม
เออที่มันจะเป็นสายลับผู้หญิงที่อ้วนๆหน่อยที่เขาก็มาเป็นตัวฮาๆที่เป็นแบบสายลับที่แบบบ้าๆบอๆหน่อยอะไรอย่างนั้นนะมันก็มี
อืมอืมอืม
แล้วแต่ก่อนเราดูเขารู้จักเขาจากเรื่อง Snitch เป็นหนังแบบมาเฟียแต่เขาก็บทฮาเขาก็เล่นหลายๆบทบาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอมาเป็นเรื่องนี้ก็คือเป็นแอคชั่นนั่นแหละเออ
ใช่ก็เก่งทั้งคนเก่งทั้งฉลาม
ใช่แล้วพล็อตมันจะมีความซับซ้อนกันหน่อย
เออ
จากตรงที่แบบว่าภาคแรกอะ เน้นฉลามเยอะ
อ่าอ่า
ภาคเนี้ยรู้สึกว่าเน้นคนเยอะ
เน้นคน
เน้นคนเยอะขึ้น
อืม
ก็คือเหมือนกับว่า มันไม่ถูกโฟกัสไปที่ฉลามทั้งเรื่อง มันมีคนที่แบบจะมีการแบบเนี่ยไล่ฆ่าพระเอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยสังเกตนะว่า
เออ
airtime มันเยอะกว่าฉลามอีก
เออจริงพระเอกแบบว่าทั้งโดนไล่ฆ่าแล้วก็มีตัวที่คล้ายกับไดโนเสาร์
มันเยอะไปหมดอ่ะ
จริงคือยังงงอยู่ว่าอีเกาะก่อนนั้นอะคือมันควรจะแบบว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถูกปะแต่ทำไมอีตัวอีที่เหมือนไดโนเสาร์เพิ่งจะโผล่มา
เออใช่
เออ
สงสัยเหมือนกัน มันดูเป็นอะไรที่แบบมัน
อันเนี้ยไม่ make sense
ใช่มันไม่ make sense อะคือ มันก็ไม่ make sense ตั้งแต่ภาคแรกแล้ว <laughs> มันแบบมันอีลุงตุงนางไปหมดอะมันแบบ
เออคือแบบคือพอเปิดเรื่องมามันจะย้อนไปแบบ65ล้านปีก่อนอะไรเงี้ยก็ยังมีไดโนเสาร์ใช่ปะแล้วซึ่งปัจจุบันอ่ะมันไม่ควรจะมีไดโนเสาร์แล้วเว้ย
แม่ง ใช่ ใช่ มันดูแบบมันดูวุ่นวายไปหมดอะ คือหนังอะมันเป็นแอคชั่นจ๋ามากพอหลังจากที่มันแบบลงทะเลไปปุ๊บอะมันจะเป็นแอคชั่นที่แบบว่า feel แบบว่าอ่ะ เอาง่ายเลยไม่ใช่แค่แบบต่อยตีแต่เป็น feel แบบต้องลุ้นให้ตัวละครรอดจะรอดยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตัวละครต้องเอาตัวรอดนะ
อืม เออเออ เอาง่ายๆคือถ้าดูเรื่องเนี้ยไม่ต้องคิดถึงความสมจริงอะไรทั้งสิ้น
ใช่โยนทิ้งไปให้หมดเลย คือเอาจริงๆนะไปดูตั้งแต่แรกอ่ะ ควรจะโยนทิ้งตั้งแต่ที่แบบว่าฉลามแม่งอยู่มา100 กว่าปีแล้วอ่ะอีฉลามอีตัวเนี้ยอีเมกาโลดอนเนี่ยเออ
อีเมกเออ ใช่ใช่ใช่อืม
อะไรควรจะโยนทิ้งไปหมดอยู่แล้วไงเออ
แต่เราแบบมีความรู้สึกแบบว่าตอนที่ฉลามตัวชื่ออะไรให้ฉี
เอออะไรนั่นแหละ
เออที่แบบจะยังอยู่ในบริเวณของนางใช่ปะ นางก็จะเหมือนมีตาสีดำ แต่อยู่ๆก็กลายเป็นตาสีขาวเป็นเหมือนแบบผีสิงอะแล้วก็แบบไปดู
แล้ว
แล้วพอตอนจบก็กลับไปตาสีดำ
แม่งคืออะไรวะไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจจริงๆโอ้
มีความเหมือนแบบเป็นฉลามผีนิดนึงเลยอะเออ
คือไม่เข้าใจเลยเว้ยหลายหลายฉากนะแต่พอแบบเรามาคิดในอีกมุมนึงอ๋อก็หนังไม่ได้ขายความสมจริงอยู่แล้วนี่
ใช่ ดูเอามันเฉยๆอืม
เออ ใช่แล้วมันถ่ายที่ภูเก็ตบ้านเราด้วยไงเพลงไทยเลยจ้า
เออ ตอนแรกฟังแบบเพลงไทยปะวะ
เพลงไทยเพลงไทย
เออเออ
ตอนที่จบอะเพลงที่เครดิตไหลขึ้นมาก็เพลงไทยเลยเว้ย
เพลงไทยเลยเออใช่
ไม่รู้เอาใจประเทศไทยเหรอแต่เขาลืมไปหรือเปล่าว่าพอเป็นเพลงไทยอ่ะคนไทยก็ไม่สนใจอยู่ดี
ไม่ก็แบบว่าใช้ location ของไทยก็เลยอ่ะเพลงไทยนิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช้ที่ภูเก็ต
เออ
เพราะภาคแรกเห็นเขาบอกว่าอยู่ประเทศไทยแต่ถ่ายที่อื่นไม่ใช่ที่ไทยถ่าย
แต่ไม่ได้ถ่ายที่ไทย ก็เหมือนตอนนี้ถ่ายที่ไทยแต่ว่าเป็น location ของที่อื่น
ไป Fun Island
เออ
มันไม่มีอะไรจะพูดเลยอ่ะ มันมีแต่ความเวอร์วังอลังการน่ะ
ใช่มีแต่ความเวอร์
จริงๆเราสามารถสรุปเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังได้นะภายในแบบ5ให้เขาว่า50วิ
อ่ะไหนลองจับเวลา
จับเวลาเลยเหรอ
ไม่จ้า
<laughs> เฮ้ยมันไม่มีอะไรจริงๆครับมันไม่มีอะไรแต่คือไปดูเอามันได้นะผมเห็นแล้วมันเป็นหนังป๊อปคอร์นนะกินป๊อปคอร์นเพลินมากดูไปแบบอุ้ยยังไงต่อวะ
เออเออเออใช่ใช่มันแค่แบบว่าระทึกเฉย
ใช่ แล้วมันเป็นหนังเรื่องที่ทำให้เราอะแม่งไม่กล้าลุกไปฉี่เว้ยคือ
ๆคือมึงสู้ตลอดเวลามึงไม่มีจังหวะคุยกันวางแผนอะไรเลย
ใช่ แล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้ในช่วงคือเราชอบช่วงแรกเนอะที่แบบว่ามันไม่ถนอมตัวละคร
อืม
แต่มันก็ยังสร้างตัวละครโง่ๆขึ้นมานะ
อ่ะฆ่าไปสามตัวใช่ปะที่มันฆ่าทิ้งเลยอืม
ใช่ฆ่าไป3ตัวแต่ว่าการตายของ1ใน3ตัวมันคือสร้างตัวละครโง่ๆขึ้นมา
อืม
1ตัว
อืม
ซึ่งโง่ปุ๊บเนี่ยกระทบไปหาตัวละครโง่2
อืม เออเออเออใช่ใช่
มันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคมันไม่ปราณีถูกต้องแล้วแต่ว่าการสร้างตัวละครโง่ๆมาเรารู้สึกว่ามันเริ่มไม่สนุกกับหนังอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นว่าหนังที่ต้องเอาตัวรอดไม่ว่าจะแบบเอาตัวรอดจากอสูรกายเอาตัวรอดจากสัตว์หรือเอาตัวรอดจากผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมแม่งแบบต้องสร้างตัวละครโง่ๆขึ้นมาด้วยวะทั้งที่แบบว่า คือมึงรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างน้อยคือแบบว่าก็ควรจะต้องแบบ มันต้องมีแบบเบสิกในการแบบ เรียนรู้อะ fundamental ที่จะแบบว่าอยู่ใต้น้ำต้องทำยังไงต้องไม่ยุ่งกับอะไรมันแบบที่ที่เราแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมันต้องเรียนมาแล้วไงแล้วคือแบบ
เออเออใช่
feel แบบมึงแบบเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ make sense อันเนี้ยของเราเรารู้สึกว่ามันดูไม่
เออ
make sense จนแบบสุดขีด
อืม
ดีกว่า
คือมันเป็น feel ที่เหมือนแบบแค่อยากฆ่าตัวละครอะ เออ
มีวิธีอื่นก็ได้ เอาฉลามมากัดเอางับมันไปก็ได้เข้าใจปะ
ก็คือ make sense แค่สองคนที่ตายอีกคนนึงก็คือไม่ make sense
ใช่ครับไอ้สองคนนั้นเข้าใจได้แต่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวแม่งใช้คำบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ในหนังที่ตั้งแต่ดูมาน่าจะโง่สุดของปีนี้
เออ
เรารีวิวแรงจังวะ EP เนี้ย
แรงมากแก
ใช่
อ่ะ
อ่ะ
เออ
มันไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะไม่ต้องตัดคะแนนละได้ป่าวะอ่ะคะแนนเลยดีกว่า
เราต้องให้คะแนนอยู่เหรอ
อ่ะถ้าความมันอ่ะเราให้8เต็ม10
ความมันมัน
ใช่
ใช่ความสมจริง
โอ้ติดลบได้ไหม
ไม่มี
<laughs> อ่ะเอางี้รวมๆไปนะ เราให้8เต็ม10กับความมันอย่างเดียวนะ
เออเออเออ
ส่วนความเป็นหนังเราไม่พูดถึงแล้วกันเพราะมันเป็นหนังที่มันดูแบบไม่ได้ดูเพื่อจะเอาแบบเอาสาระอยู่แล้ว
ใช่คือถ้าแบบว่าถ้าแนะนำให้ไปดูแบบว่าฆ่าเวลาหรืออะไรเงี้ยแค่แบบอยากหาอะไรดูอะโอเคแนะนำเออเพราะว่าแบบมันดูเอามัน
ใช่
เออแต่ถ้าดูความสมจริงอะก็คือไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเลย
อืม
ไม่แนะนำเลยแล้วเรารู้สึกว่าภาคเนี้ยจุดบอดมันคือมันเน้นเรื่องของคนเยอะเกินไป
อ่าใช่ใช่
คือรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเพราะมันมีฉลาม3ตัวเว้ยซึ่งใน teaser มันบอกนะว่ามีฉลาม3ตัว
อืม
เรารู้สึกว่ามันควรจะเน้นตรงเนี้ยมากกว่านี้
อืม อืมอืม
เพราะเรารู้สึกว่าพอเรามาดูหนังฉลามอะ การที่เราได้เห็นคนพยายามเอาตัวรอดจากฉลามอะ
อืม
มันเป็นอะไรที่สนุก
อืม
ตั้งแต่แบบเรื่องจอสละแต่ก่อนหนังฉลามน่ากลัวน่ากลัวอะไรเงี้ยหนังเกี่ยวกับสัตว์ที่แบบไล่ฆ่าเหมือนกับที่แบบว่าไปเล่นเซิร์ฟแล้วติดอยู่บนโขดหินแล้วมีฉลามอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะดูสนุกมากเพราะเราจะรู้สึกว่า
อืม อ่าอ่า มันมีความสมจริงอยู่
ใช่เรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยมันต้องเอาตัวรอดจากฉลามสิกลายเป็นว่าเรื่องเนี้ยมันมีตัวร้ายอื่นที่ไม่ใช่ฉลาม
อืม
ที่ไม่ใช่สัตว์ด้วยเป็นคนนี่แหละแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนคุณเอามาเพื่อ ให้พระเอกมันเก่งขึ้นอะ
อืม
โอ้ยิงปืนหมดแม็กกระสุน100 นัดไม่โดนอีกแล้ว
จริง ไม่โดนเลย
คือโดนสักนัดก็ได้เพื่อนโดนแบบโดนแขนโดนไหล่
ทั้งที่แบบเป็นที่โล่งมากเลยนะแต่แบบไม่โดน
ถ้าเราสังเกตอย่างหนึ่งว่าพระเอกโดนแบบโดนมีดแทงไหล่
งง
แผลหายไปไหนอะ เอาโอเคข้ามมันไปตรงเนี้ย
เออ
ก็คือ
ไม่มีเห็นมีเลือดอยู่
มีแค่เลือด
แต่ก็ไม่เจ็บไงไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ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 แหละแต่เราชอบตัวละครแย่งซีน
อ่าดีเจ
ดีเจไปเราว่าตัวเนี้ยเราอยากให้ไปดูภาคไทยมากเลยเว้ยแต่เราไม่ได้ดูภาคไทยไง
เออแต่คิดว่าถ้าเกิดดูภาคไทยน่าจะตลก
ใช่เห็
อืม
นเราเหมือนอ่านแบบเมื่อกี้เขาบอกว่าพันธมิตรภาค
อืมโอเคเลย
โอเคเลยแต่ว่าตัวเนี้ยคือตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าหนังอ่ะ มันไม่น่าเบื่อที่แบบต้องมาดูหน้าพระเอก
เออ ใช่ มันจะแบบไม่รู้สึกว่า เท่จังวะ มึงโอ้โหสู้ได้ตลอดเวลาเลยอะเออ
ใช่ มึงมาหล่ออย่างเดียวเลย อะไรจะทั้งหล่อทั้งเก่งฉลาดตายยากอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่
มาเจอตัวนี้ปุ๊บเราชอบมากเลยเว้ย เราบอกว่าเป็นตัวละครที่แบบแม่งเราชอบมาเลย EDJ เนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอ
อืม
ดเวลาของจริง
เขาจะมีกระเป๋าคู่ใจของเขา
เป็น MCM
เออ
นี่ก็แบรนด์จีนใช่ปะ
อืม
MCM ก็แอบแบรนด์จีนแต่ว่าตัวเอกที่เป็นคนจีนอะ
อืม
MCM เป็นแบรนด์ที่คนจีนชอบ แต่ว่าไอ้รองเท้าตัวเอกอะที่แบบเป็นพระเอกเป็นเพื่อนพระเอกอะที่เป็นคุณน้าคุณอาอะไรนั่นอะที่เป็นคนจีนอะ
หลิวหลิวอะไรสักอย่าง
อะไรนั่นแหละ แต่ไม่ได้ใส่ของจีนนะใส่รองเท้ายี่ห้อออน
อ่าโอเค มันก็ต้องมีผสมผสานกันไงเออ
ใช่ใช่ โอ้
ก็ประมาณนี้
ไม่มีอะไรจะพูดเลย
<laughs> ดูเอามันดูเอามันอืม
เอาเป็นว่าเป็นหนังที่ไปดูเอามันอย่าไปคาดหวังว่าฉลามจะโผล่เยอะมากๆอย่างนี้ดีกว่า
อืม ฉลามไม่ได้โผล่เยอะแต่ว่าแค่มาแบบว่า ว่ายน้ำเร็ว
เราใช้คำนี้เลยดีกว่าว่าฉลามใน ภาคเนี้ยไม่มีความน่าจดจำ
อืม
ใช้เอาตรงๆเลยไม่มีความน่าจดจำเลย ไม่ควรจะแบบว่าไม่ควรต้องชื่อภาษาไทยแบบว่าเนี่ย The Meg 2 อภินิหารโคตรหลามล่องนรก เปลี่ยนใหม่ได้ปะ Meg 2 อภินิหารโคตรไล่ล่าฆ่าไม่ตาย
เออคิดว่าตอนแรกคิดว่าแบบจะตายเยอะกว่านี้ก็แบบตายนิดเดียว
แล้วเราชอบอีกฉากหนึ่งฉากที่พระเอกเอาตีนยันฉลามอะ
เออเก่ง
มันมีโซ่ดึงอยู่คุณก็
แรงขาสุดๆ
อ๋อแล้วใครที่เห็นตัวอย่างอะหมาไม่ตายนะสปอยเลยตรงเนี้ย
<laughs> ดูได้ดูได้หมาไม่ตาย
ดูได้หมาไม่ตายก็ประมาณนี้
ใช่สำหรับเรื่อง The Meg 2
อืม
อืม
หมดแล้วอ่ะหมดแล้วจริง
ก็ถ้าใครรู้สึกว่าตรงไหนมันแบบว่าเฮ้ยชอบชอบซีนนี้มากเลยอะไรเงี้ย
ๆเออ
มา
บอกเราได้บอกได้ใครไปดูมาแล้วบอกว่าชอบซีนไหนบอก
คอมเมนต์กันได้เออ เราจะได้เผื่อแบบเออนึกได้ว่าเออซีนนี้มันดีอะไรอย่างงี้เออ
เออ อืม โหถ้าแบบ มีซีนที่ชอบปะเราพูดได้หนังมัน2 อาทิตย์แล้ว
ซีนนี้ชอบเหรอ
คุยเล่นแล้วใครที่แบบว่าตอนนี้แบบปิดได้เลยนะตอนนี้คุยเล่นละ หมายถึงว่าคนที่ฟังอยู่อะถ้าเกิดแบบจบรีวิวแล้วไงแต่ว่านี่เป็น
อืม
part คุยกันเล่น
เราก็คุยกันเลยตั้งแต่ต้นปะ
เออชอบซีนไหนมีปะมีซีนที่ชอบปะ
ซีนที่ชอบ
ไม่ต้องแบบบอกทั้งหมดทั้งซีนก็ได้นะ
อ๋อ ซีนที่สู้กันบนเกาะ
เออ
หนึ่งซีน
อ๋อ
ที่มีไดโนเสาร์ <laughs> คือไม่รู้จะอธิบายไงถ้าเกิดพูดไปก็เหมือน
อ๋อ
spoil
เออใช่
เออ
แล้วเราชอบซีนดีเจสุด
อืม
ซีนที่แบบว่า วางแผนออกจากอีห้องที่มันโดนล็อกตอนแรกที่มีทหารมารออยู่หน้าห้องอะ
อ๋อ
<laughs> เราชอบซีนนั้นแหละได้เห็นแบบบทบาทของตัวละครที่แบบว่า
อืม
อะไรวะคือขอให้ไม่ตายตัวละครที่ขอให้ไม่ตาย
ใช่อืม
ก็ประมาณนี้
เป็นกิมมิคของเรื่อง
ใช่ประมาณนี้เนาะ
ได้ก็ รอดูว่า EP หน้าเราจะไปดูหนังเรื่องอะไรกัน
แกนทูริสโม ดูปะ หนังรถแข่ง
ได้ ใครมีใครแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันได้แต่จริงๆอ่ะเรามี
ได้ครับ
หนังเรื่องต่อไปที่เราจะดูกันแต่ว่าจะเข้าสิ้นเดือนนี้
Stray
ใช่
เป็นหนังเกี่ยวกับหมา
ใช่ ก็ รอดูว่าจะเป็นยังไง
ได้ครับผม
ก็สำหรับ EP นี้เท่านี้
เท่านี้เถอะโอเคครับสวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ